สวัสดี <laughs> ช่องฮักนะอีสานนะคะ วันนี้เราจะมากิน ย่างกุ้ง อืม กุ้งย่าง เนี่ย กุ้ง โลละสามร้อย สั่งมาสดๆเลย สั่งมาสดๆเลยพี่น้อง เนี่ย กุ้งยังเป็นๆอยู่เลย โลละสามร้อย เอาขึ้นจากบ่อ บ่อหมู่กันนี่แหละค่ะ อุดหนุนกันส่งเสริมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนบ้านเดียวกัน โลละสามร้อยพี่น้อง ได้แบบบักอย่างหลายเลยกิน อิ่ม ทั้งครอบครัวเลยโลหนึ่งอ่ะ ยังสดๆใหม่ๆอยู่เลย นี่ค่ะ มาเมืองค่ะพี่น้องเมืองเมืองเมืองใส่กุ้งเมืองใส่กุ้งว่าตัวใหญ่ขนาดไหน อืม เมืองยังมันยังนู่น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 เมือง นี่คือเพิ่นเอามาส่ง บางหันนี่ เอาจากบ่อก็ขึ้นมาเลยค่ะ เนี่ย ท่านผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้อง เนี่ย โอ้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 เนี่ย ใครอยู่เขตอ่าแถวมอรามสองแถวบางนา สั่งได้เลยเด้อค่ะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวอ่าโพสต์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรลงอ่าใต้คลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ